เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาย่อมเยาท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda City ครับ เป็นตัว Type C ครับ รถบ้าน รถบ้านแท้ๆเลยครับ เดิมๆ แม็กก็แม็ก Honda นะครับ สีสันเดิมบางไม่มีชนหนักภายในสะอาดเกียร์ออโต้ เบาะผ้าสียังสวยลายยังชัดครับ ไม่ซีดไม่โทรมกระจกไฟฟ้า สภาพดีครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูกันก่อนได้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำ คันนี้พิกัดดูรถอยู่พิษณุโลกนะครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีครับ ห้องโดยสารก็สะอาดสวยดูดีตามนี้ครับ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆหน้าเดิมหลังเดิม กับราคา สามหมื่นห้าพัน บาทครับ ราคามอไซค์ขี่ใช้งานกันแดดกันฝนใจตลาด รถยังสภาพดีครับ สมบูรณ์ทั้งคัน สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ